ทั้งนวัตกรรมการนำทางอัตโนมัติ การสร้างหลุมอุกกาบาตเทียมเพื่อเก็บตัวอย่างใต้ดิน แล้วความรู้เหล่านี้เนี่ยก็สามารถใช้พัฒนาเทคโนโลยีและวิธีการสำรวจอวกาศห้วงลึกในภารกิจในอนาคตต่อไปครับ และแน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์ก็ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดที่มีแบคทีเรียมาปนเปื้อนในตัวอย่าง แม้ทุกอย่างจะทำในห้องทดลองปลอดเชื้อที่รัดกุมมากแค่ไหนก็ตาม ทุกอย่างมีโอกาสผิดพลาดได้เสมอครับ ภารกิจ Hayabusa 2 ก็ไม่ได้สิ้นสุดลงหลังจากที่ได้ส่งแคปซูลบรรจุตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยริวงูกลับถึงโลกแล้วนะครับ แต่มันยังคงดำเนินงานต่อไปในฐานะภารกิจเสริมหรือว่า Extension Mission โดยมีเป้าหมายในการสำรวจดาวเคราะห์น้อยดวงอื่นในอนาคตครับ แล้วเป้าหมายหนึ่งที่น่าสนใจและท้าทายเป็นพิเศษเลยก็คือ ดาวเคราะห์น้อย 1998 KY26 ซึ่งมีกำหนดการจะเดินทางไปถึงในปี 2031 มันเป็นดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดเล็กและหมุนเร็วมาก จนแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางมีค่ามากกว่าแรงโน้มถ่วงของตัวเอง หรือพูดง่ายๆก็คือ แรงเหวี่ยงที่จะสลัดให้ยานสำรวจอวกาศหลุดออกไปเนี่ยมันมีมากกว่าแรงโน้มถ่วงที่จะคอยดึงให้ยานอวกาศอยู่ติดกับพื้นดินครับ ซึ่งการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนครับ